สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนครับพี่น้องครับ ผมลุงธัช Channel นะครับลุงธัชไทยลาวนะอันนี้เป็นช่องอีกช่องหนึ่งของลุงธัชนะ วันนี้ลุงธัชก็จะมาเจอพี่น้องของเราในงวดวันที่16พฤษภาครับ และวันนี้นะลุงธัชจะมาลง สูตรเลขล่างชน2สูตรนะครับ เลขล่างชน2สูตร ถ้าชนกันได้จะเป็นเลขวิ่งทันทีถ้าชนไม่ได้จะเป็นเลข2ตัวล่างตรงๆครับและที่สำคัญกว่านี้นะครับลุงธัชจะเอาไปตัดกับแต้มล่างที่ลงก่อนหน้านี้ที่พี่น้องเห็นไปแล้วนะครับมาครับมาดูเลยครับ ฟังคำเตือนก่อนครับนิดนึง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้พี่น้องครับ คลิปวิดีโอต่อไปนี้ที่ผมกำลังนำเสนอเป็นแค่แนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นช่องของเราสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีเนาะ ด้วยความหวังดีจากลุงธัช Channel ครับ พี่น้องครับตัวสูตรเดินทางมายาวนะครับแต่ลุงธัชจะมาทำใกล้ๆดีกว่าครับ ลุงธัชจะมาทำงวดวันที่16มีนานะครับ และจะไปชนกับเลขแต้มล่างด้วยมันจะยาวเกินไปครับ มาครับ ลุงธัชแสดงวิธีทำก่อนเลย อันนี้นะซูมให้แล้วนะ ก่อนจะรับชมพี่น้องครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ไว้นะครับลุงธัชจะหาสูตรดีๆสูตรเด่นๆมาฝากพี่น้องตลอดไปเนาะ ไปเลยครับลุงธัชให้ใช้10กับหน่วยล่างบวกกันนะครับเป็นสูตรที่1นะชุดที่1นะบวก10หน่วยล่าง บวกได้0 1 1 1ไปเลยนะครับ1บวก9ได้0ได้0ได้1ได้2ได้3แค่นี้นะครับ สูตรที่2ก็ หน่วยบนบวกร้อยหน่วยบนบวก10หน่วยล่างแค่นี้ครับ2บวก1เป็น3บวก9เป็น12ก็จะได้2 3 4 5รหัสบวกก็0 1 1เหมือนกันนะ มาลองตัดดูพี่น้องครับ มันจะเป็นยังไงครับตัดและได้2 3 2กับ3นี่นะครับได้2กับ3พี่น้องครับถ้า2กับ3ตัวนี้ไม่มานะครับจะออก0 4 0 5 1 4 1 5นะ เรามาดูกันครับ มันออกอะไรครับงวดต่อมา1เมษายน472 270 2ตัวล่างออก05 05พี่น้องครับแต้มไอ้2กับ3ที่ชนกันไม่มาจริงๆครับ จะมา0กับ5ตัวนี้นะครับตัวที่ถูกนะ ถูกคู่ชุด2ตัวล่างครับ โดยสูตรนี้ถูก5สูตรนี้ถูก0ก็จะเป็น05นี่นะครับ มาครับไปต่อเลยพี่น้องครับ งวดต่อมาเลยครับทำ1 เมษาไปใช้16 เมษาเลยครับ10หน่วยล่างบวกกันได้5 5บวก0ได้5ได้6ได้7ได้8นี้นะครับ ส่วนอีกสูตรครับ หน่วยบนบวก10หน่วยล่างก็ได้5เหมือนกันครับ ก็จะได้ตัวเดียวกันครับได้5 6 7 8ครับ5 6 7 8มันได้ตัวเดียวกันทำอะไรไม่ได้เลยพี่น้องครับ วิ่งมันก็วิ่ง4ตัวถ้าชนก็ได้อยู่32ตัวนะไปกลับครับ6 6 4 24เอ้ย4 6 4 4 16พี่น้องครับ4 4 16ไปกลับก็จะได้32หางออกอะไรพี่น้องครับ16 เมษายน1 0 0 7 8 7 2ตัวล่างออก5 6 5 6สูตรนี้ถูก6สูตรนี้ถูก5มาทั้ง5ทั้ง6ทั้ง2สูตรเลยแหละพี่น้องครับ ก็ถูกนะครับ ถูก5 6ไปครับ มาครับลุงธัชทำต่อเลยนะเดี๋ยวจะไปตัดด้วยเลขแต้มล่างพี่น้องครับ10หน่วยล่างบวกกันเลยครับได้11ครับได้1ได้2ได้3ได้4นะครับ และชุดต่อมาพี่น้องครับ หน่วยบนบวก10หน่วยล่าง7บวก5ได้12บวก6ได้18ก็จะได้8ได้9ได้0ได้1ครับนี่นะ ตัดกันจะได้1ตัวเดียวครับวันนี้ได้วิ่ง1ตัวเดียว ชนกันได้นะ คู่ชุดก็จะได้อยู่32ชุด มาดูเลยครับว่ามันออกอะไรพี่น้องครับ2 พฤษภา5 0 1 2 7 2 2ตัวล่างออก18 18ได้วิ่ง1ถูกแล้วครับสูตรนี้ถูกถูก8ถูก1สูตรนี้ถูก1อย่างเดียว ถูก8ถูก1ถูก1อย่างเดียว งวดนี้ถูก2สูตรนี้มา2ตัว2งวดแล้วนะ งวด5กับ6ก็มา5กับ6เหมือนกัน ถูก18ครับงวดนี้ มาพี่น้องไปต่อเลย ลุงธัชพาคำนวณงวดปัจจุบันครับงวดนี้เราเอาไปใช้จริงนะครับมาดูซิมันจะได้อะไรพี่น้องครับ10หน่วยล่างครับเป็น9ครับ เป็น0เป็น1เป็น2บวกหน่วยบนเข้าไปครับ เป็น11นะครับก็จะได้1 2 3 4นี้จะชน1กับ2ครับ เลขชน1กับ2คู่ชุดพี่น้องครับลุงธัชชนให้เลย91 92 91 19 19เดี๋ยวนี้91 19 92 29 93 39 94 49 01 10 02 20 03 30 04 40แล้วก็11 12 21 13 31 14 41แล้วก็21 12ซ้ำกันนะครับเอาไปเลยไม่เป็นไรเนาะ21 12 22 23 32 24 42ได้แค่นี้พี่น้องครับแล้วลุงธัชจะมาตัดด้วยแต้มพี่น้องครับ ซึ่งทำไปก่อนแล้วนะครับได้แต้ม8กับแต้ม1นะมาดูครับแต้ม8ก่อนครับ แต้ม8ได้อะไรครับมีแต้ม8ไหมในนี้ครับ ไม่มีเลยพี่น้องครับแต้ม8ไม่มีเลย แต้ม1ครับ01 10 29 92มีตัวไหนบวกกันได้1อีกพี่น้องครับ9บวก2ได้1 01 10หมดแล้วพี่น้องครับได้แค่นี้ครับ ได้0110และก็9229นะครับถ้าเรามาชนที่แต้ม8นี่นะครับถ้า9229 นี่นะครับตัวแต้ม1จะมี2992ตัวนี้ ถ้าแต้ม8ไม่มีนะพี่น้องครับ จะได้2992 0110ได้แค่นี้ครับ โดยเฉพาะ92นะ ลุงธัชวางหางเดียวคือ92นะครับงวดนี้ สำหรับสูตรนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ นี่นะครับ9229เมื่อมาตัดแต้มนะครับ ตัดแต้มล่าง มาครับคลิปนี้วางหางเดียวพี่น้องครับสำหรับเลขล่างชน2สูตรนะครับ ถ้าใครชอบเอาไปใช้ครับ ถ้าใครไม่ชอบก็ดูเฉยๆครับแคปไว้พี่น้องครับ งวดหน้าค่อยดูใหม่ มาครับมันจะเป็นยังไงครับสำหรับ เลขล่างชุดนี้ครับลุงธัชวาง52ไอ้92ไปหางเดียวครับ ชุดเต็มอยู่ในนี้นะครับ ถ้าใครอยากใช้ตัวเดียวซื้อลอตเตอรี่ใบเดียวครับ92เท่านั้นครับมาครับคลิปนี้พอแค่นี้ครับขอบคุณมากๆสำหรับพี่น้องที่รับชมและเป็นกำลังใจให้ลุงธัชวันนี้สวัสดีครับ